กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนเกมนักปั่นสล็อตทุกคนทุกท่านนะฮะพบกับผมครับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยครับ <laughs> วันนี้เราอยู่กับเกม Fortune Mouse นะฮะเป็นหนึ่งเกมจากค่าย PGSlot นะจ๊ะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรวมไปถึงทางด้านของแฟนเพจนะครับฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ <laughs> โอเคนะครับเข้ามาแล้วนะฮะขออนุญาตปรับ bet สักเล็กน้อยนะจ๊ะโอเควันนี้ผมพกทุนมาที่ เจ็ดพันแปดร้อย จริงๆอ่ะผมเติมมา เจ็ดพัน นะครับแปดร้อย นี่ค้างยูทนะครับโอเคเริ่มต้น bet ยี่สิบบาทนะฮะรอดูก่อนนะครับว่ารูปแบบเกมเขาจะให้ไหมนะฮะถ้าดูเงียบๆนี่ก็มีลุ้นนะฮะมีคิดแล้วว่าอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าโปเชะเข้า big win แบบเร็วๆนะครับอันนี้เราปรับ bet ขึ้นเลยนะครับเป็น trick ในการเล่นของผมนะ วันนี้ตั้งกำไรไปที่เบาๆแล้วกันสักพันถึงไม่เกิน สี่พัน นะฮะแต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พกมาทุนค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงนะ โอเคนะเข้า วาย สี่ตัวนะฮะ big win เรียบร้อยนะครับขออนุญาตปรับ bet เลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะหนึ่งร้อยไปเลยไป มาชมกันซิว่า จะเข้าไหมนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ big win ไปเลยจ้านะฮะใน bet หนึ่งร้อยบาทโอเค สองพัน บาทนะฮะ ตามเป้านะฮะ หนึ่งพัน ถึง สองพัน นะฮะแต่ก็ไม่เกินประมาณประมาณนี้กำลังดีนะครับได้ หนึ่งถึงสองพัน เนี่ยถ้าท่านเล่นและท่านเก็บดีๆเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าวันละ หนึ่งพัน นะเงินเดือนท่านมีอยู่ สามหมื่น บาทเลยนะไม่น้อยนะครับสำหรับอ่า การหารายได้เสริมนะครับในช่วงเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้นะครับโอเคนะครับใครที่อยากตามผมเข้ามาเล่นนะฮะก็สามารถเข้าไปคลิกลิงก์นะครับที่คอมเมนต์นะผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับวันนี้ปิดกำไรสวยๆไป สองพัน บาทนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆนะครับเกมนี้ Fortune Mouse นะจ๊ะค่าย PG จ้า